วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟศาลายากันนะครับ กับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นะครับผม เทียนอยู่นั้นเป็นดีเซล สี่หนึ่งห้าสอง นะครับ Alstom Caterpillar นะฮะ ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบหก นครศรีธรรมราชกรุงเทพ ไปครับ ออกแล้วครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ยามเช้าๆที่สถานีรถไฟศาลายานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สถานีพิษณุโลกกันนะครับ วาร์ปมากันนะฮะ นี่ก็อยู่ น่าจะคาดว่าน่าจะกลางย่านเลยว่านี่เป็นชานหนึ่งเนาะ นี่ผมพิษณุโลกผมมาครั้งแรกอะยังไม่เคยมาประแจโคมสวยมากอะ ส่วนนั้นก็เป็นเซียซานะครับ แล้วก็มีรถดีเซลรางกำลังเข้านะฮะ ขบวนไรวา สี่ศูนย์แปด ไหม ไม่แน่ใจ
ที่สถานีพิษณุโลก
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สถานีพิษณุโลกยามค่ำคืนนะครับผม นี่เป็นดีเซล สี่ห้าสามเจ็ด นะครับผม มันเดินสำรวจเล่นนิดๆนะฮะ ส่วนตรงนี้ ดีเซล สี่ห้าสี่ กับ สี่ห้าสอง นะครับ จริงด้วยฮะ มีแคปรถจักรน้ำอยู่นี่ด้วย นะครับผม นี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น คลิปเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะที่ผมจะเอาใส่ไว้ในคลิปไปเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็คลิปดูรถไฟด้วย นะครับ ถ้ามันมืดเกินก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมลืมไปแล้วนะว่า แฮช หมายเลขอะไรนะครับ อ่าครับ ก็นี่เป็นดีเซล แฮช นะครับ เป็นรถจักรสับเปลี่ยนไฮดรอลิกเนาะ หมายเลขเจ็ดสี่นะครับ ที่เห็นนี้น่าจะเป็นดีเซล ห้าหนึ่งศูนย์สาม ที่พูดมาเนาะ นะครับ หรือเปล่า มาดูกัน ใช่ครับ เป็นดีเซลหมายเลข ห้าหนึ่งศูนย์สาม นะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะ ยังไม่มีขบวนรถไหนเข้ามาเลยครับ เนื่องจากล่าช้ากันบานครับ แต่ละขบวนนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับผม ตอนเช้าเนาะ เมื่อวานเรามาตอนกลางคืนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็มากันตอนเช้าๆนะ เวลาประมาณแปดโมงก็ไม่เชิงว่าเช้ามากครับ แต่ก็ เช้าในระดับหนึ่งอยู่นะฮะ จากเมื่อคืนครับที่เราดูนะครับ ก็ ซี เอส อาร์ ห้าหนึ่งศูนย์สาม ออกไปทำขบวนแล้วนะครับ แล้วก็มีดีเซล สี่ห้าสามเจ็ด เนาะ จอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม ที่ทำการผู้ช่วยสารวัตร หน่วยสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถจักรสำรองเขาหน่อย อ่า มี น้อง เรียกว่าอะไรดี น้องโดเรมอนด้วยนะครับผม นี่เป็นหอคุมสัญญาณที่พิษณุโลกนะครับ เป็น อันนี้เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะฮะ ที่เห็นตรงนั้นนะครับ ก็จะมี รถจักร Henschel นะครับ แล้วก็ GEA หมายเลข สี่ห้าห้าสี่ นะครับผม อันนี้ก็เป็น เอส ดี เอ สี่ ครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยฮะ เดินมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น เอ่อ มีแคปรถจักรไอ้น้ำเก่าด้วยนะครับผม ใช่ฮะ หมายเลข สามเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีตัว นี่นะครับผม นี่เป็น GEA หมายเลข สี่ห้าห้าสอง นะครับ ที่จอดจากเมื่อคืนนะเนาะนะครับ แล้วก็มีดีเซล เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า มาจอดเทียบอีกด้วยนะฝั่งนู้นนะครับ รู้สึกว่าจะมีดีเซล สี่ห้าสามเจ็ด จอดอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ นั่นนะครับก็จะเป็นดีเซล สี่ห้าสามเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเดินมากันต่อเลยนะครับผม ก็กลับ น่าจะเป็นเรียกว่าด้านทิศใต้ของสถานีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันสักหน่อยนะครับ โอ้โหนี่เราสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมีตลาดพิษณุโลกร่วมใจในอาคารหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งทิศใต้นะครับ เดี๋ยวซึ่งผมมีเวลาไม่มากในการที่จะเดินมาสำรวจนะครับ ผมต้องเดินทางไปต่อนะครับ อย่างที่ว่าครับ เราจะเดินทางไปต่อครับ ผมก็เลยจะมาขอเก็บภาพไว้สักหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสที่ได้นั่งมาเท่าไหร่นะ หมายถึงนั่งรถไฟนะ นะครับ พิษณุโลกก็รู้สึกว่าน่าจะมาครั้งแรกด้วยนะครับ ก็เลยขอถ่ายเก็บไว้หน่อยแล้วกัน เป็นความทรงจำดีๆเนี่ยว่าเราเคยสักครั้งครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยมาพิษณุโลกนะฮะ เราอาจจะเดินสำรวจทิศเหนือไม่ได้แล้วนะครับ ก็จบที่ทิศใต้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเวลาไม่พอครับนะครับก็สำหรับ เอ่อ ดูรถไฟ อี พี นี้เนาะ ไม่ก็เที่ยว อี พี นี้นะ ผมก็ขอจบ อี พี การ เอ้ย ผมขอจบซีรีส์ดูรถไฟ อี พี ที่คาดว่าน่าจะ สิบห้า ไม่ก็ สิบหก ก็ได้ครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับสถานีพิษณุโลกเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับกันด้วยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ แล้วไว้เจอกันครับ ถ่ายขบวนห้าสวัสดีครับ